สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะพี่จุ๋ม Todhunter วันนี้ไปได้ของของเล่นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานลิ้นจี่กัน นะฮะลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลูกโตๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทานลิ้นจี่กัน แต่วันนี้ไปได้ของเล่นมา เนี่ยเอาไว้เอาไว้ <laughs> พี่จุ๋มตอนเป็นเด็กๆไม่มีของเล่นค่ะ พอโตมาแล้วแก่แล้ว retire แล้วต้องหาของเล่นเล่น <laughs> เนี่ยไว้สำหรับออกกำลังกายมือนะ มันเวลามันบีบมันก็ squishy squishy ดี <laughs> สนุกค่ะพี่จุ๋มเป็นคนสนุก ตอนนี้นะคะหน้านี้ลิ้นจี่เยอะมากนะคะ เชื่อไหมเมื่อก่อนเนี่ยพี่จุ๋มกินลิ้นจี่แล้วพี่จุ๋มรู้สึกว่ามันไม่หวานนะมันไม่หวานไม่เหมือนลำไย แต่ตอนนี้โอ้โหหวานมากเลยค่ะ จริงๆ กินแล้วยังยังไม่กล้ากินเยอะเลยนะ หน้าหน้าหน้านี้เป็นหน้าผลไม้ค่ะ มันยังไม่กล้ากินเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเอาจานมาไว้ข้างๆว่ามันหยด อือหือ ลิ้นจี่ตอนนี้หวานฉ่ำเลยนะคะ แล้วสิ่งที่เรากลัวที่สุดเลยก็คือต้องรีบกิน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ไม่งั้นไอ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 เชื้อรานะมันจะขึ้น มันจะขึ้น ลิ้นจี่มันหวานมากเลยค่ะ อืม เมื่อก่อนจำได้ว่าเม็ดเบลเล่งเลยนะ เดี๋ยวนี้เม็ดนิดเดียว เนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมาก ลิ้นจี่หวานเลยค่ะ แล้วเราต้องกินแข่งกับ กับเชื้อรานะคะ อืม ลิ้นจี่รุ่นใหม่นี่เม็ดนิดเดียว เนื้อเยอะ แล้วเราไม่กล้าซื้อเยอะ กินไม่ทันค่ะ กลัว กลัวน้ำน้ำตาลขึ้น กลัวข้อจะเจ็บ อืม อร่อยมาก อืมดูสิ เมื่อก่อนนี้จำได้ว่า เนื้อลิ้นจี่บางมากแล้วเม็ดโต นี่เหมือน นี่แสดงว่าเขาเขาผลิตภัณฑ์ที่มันออกมาคล้ายๆ รสชาติเกือบจะเป็นลำไยเลยนะฮะ เราต้องรีบกิน เฮ้ยที่ต้องรีบกินเนี่ยชลามแล้วขึ้นมารอบๆอะ เพราะลิ้นจี่มันหวานมาก เชื้อรามันก็มาขึ้นที่รอบๆ ลูกลิ้นจี่ พอเชื้อราขึ้นเราก็ไม่กล้ากินละ ต้องโยนทิ้ง โอ้โห แต่มันรู้สึกวันนี้ค่ะ เพิ่งรู้ว่า เขาบรีดพันธุ์ใหม่ค่ะ ไม่เหมือนกับตอนที่ฉันอยู่เมืองไทย อืม แต่อร่อยมาก หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ นะคะ มากินลิ้นจี่กันค่ะ พี่จุ๋มชอบกินผลไม้ไทย แล้วตอนนี้นะ โอ้โห ไปเจอร้านอาหาร ไอ้ร้าน ร้านผลไม้ใหม่อ่ะ โอ้โห มีผลไม้สวยๆ ไว้ทำบูชาข้าวพระนะคะ อืม พอแล้วค่ะ รู้สึกหวานมาก ดูเม็ดสิ เม็ดนิดเดียวเองค่ะ เนี่ยต้องเป็นพันธุ์ใหม่แน่นอนเลย นะคะ ส่งมาขาย หวานมาก ต้องรีบกินด้วย ถ้าไม่กินแล้วเชื้อรามันขึ้นค่ะ เชื้อรามันขึ้น รอบๆอ่ะ รอบๆ นี่ยังกินไม่หมดเลย พอแล้วหวาน ไม่กล้ากิน ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบุญมาฝากนะคะ บูชาข้าวพระเมื่อคืน นั่งสมาธิกันทั่วโลกเลยค่ะ บุญเยอะมหาศาล พี่จุ๋มก็โอ้ยนั่งสมาธิสบายมากเลยหลับ <laughs> ตอนนี้นั่งสมาธิมีความสุขมาก หายเข้าไปเลยค่ะ หายไปใน slumberland เลยค่ะ นะคะ น้องๆบอกพี่จุ๋มมีบุญมาก นั่งสมาธิ แล้วก็เป็นสุขค่ะ เป็นสุข โอ้ย ความสุขที่หาได้ที่ง่ายที่สุดคืออยู่ในกลางท้องเนี่ยนะคะ มีความสุขแล้วค่ะ นะ กราบขอบพระคุณค่ะทุกท่านที่มาชมวิดีโอพี่จุ๋มนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทานลิ้นจี่กันหน้านี้ โอ้โห เยอะมาก ลูกโตๆนะ พี่ว่ามันมันไม่แดงเหมือนสมัยก่อน พี่ว่าลิ้นจี่มาก่อนมันแดงกว่านี้ เดี๋ยวนี้มันไม่แดงนะ แต่มันหวานแหละ เหมือนกับมันผสมพันธุ์กับลำไยหรือไงเนี่ย พี่ไม่กล้ากินลำไยนะ เพราะว่าน้ำตาลมันสูงนะคะ แล้วก็เราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Sopit ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์ กรุณาคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบมากๆก็ให้ star กันเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ